ตอนนี้นะคะ0องศา แต่ดูแดด เปรี้ยงเลยค่ะ นี่นะคะกำลังเดินมาทำงาน0องศา แต่ดูแดดนะคะ นี่ค่ะ แดดตอน 8:30 แต่0องศาค่ะ สู้ๆ อันนี้นะคะมาถึงหน้าบริษัทแล้วเจอคุณแม่ <laughs> วันนี้เราทำงานกันสู้ๆนะคะ
สู้ๆจ้า
สู้ๆ โอเค
อันนี้คือเครื่องตรวจวัดโคโรนานะคะ ก็คือตรวจทางน้ำลายนะคะ ก็คือใช้อมใต้ลิ้น แล้วก็ประมาณ1นาทีค่ะ แล้วก็มาเช็คได้เลยตอนนี้ก็คือรอให้มันขึ้นขีดอะค่ะ ถ้าขึ้นขีดเดียวแสดงว่าไม่เป็นไร ขึ้น2ขีดก็คือเป็นโคโรนาจ้า สรุปขึ้นขีดเดียวค่ะ ปลอดภัยจ้ะ ขอตัวทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ